โตโน่เคลื่อนไหวหลังโดนถล่มเละพร้อมประกาศจุดยืนชัดเจน จากกรณีดราม่าร้อนแรงว่ายน้ำข้ามโขงหาเงินไปช่วยโรงพยาบาลของโตโน่ภาคินที่มีกระแสแสดงความเป็นห่วงในช่วงนี้ที่มีน้ำมากน้ำเชี่ยวปริมาณน้ำฝนเยอะพายุกำลังเข้าหลายลูกห่วงอันตรายและเกรงจะเป็นภาระกับเจ้าหน้าที่เสียงวิจารณ์ก็ยังบอกว่ายังมีวิธีอื่นอีกตั้งมากมายทั้งยังบอกให้เปิดคอนเสิร์ตระดมทุนก็ได้โดยโตโน่เตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปกลับไทยลาว 15 กิโลเมตรเพื่อนำเงินไปช่วยโรงพยาบาลริมฝั่งโขงคือโรงพยาบาลนครพนมของไทยและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปป.ลาวในวันที่ 22 ตุลาคมนี้และล่าสุดยุ้ยญาติเยอะก็ออกมาฟาดเดือดว่าไม่ควรทำแบบนั้นถ้าจะตายก็ควรจะตายคนเดียวทั้งนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาโตโน่ยังได้ไลฟ์สดยืนยันจุดประสงค์เดินหน้าต่อโดยตอนหนึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้สำหรับผมมันเซอร์ไพรส์มากกับยอดที่บริจาคมันทะลุล้านไม่ว่าจะทางไหนใครถนัดแบบไหนเราลงมือทำกันแบบนั้นผมถนัดแบบนี้ผมก็พยายามช่วยในสิ่งที่ผมพอจะทำได้ใครจะตัดประโยคไหนไปใส่ภาพไหนจะเข้าใจผมจะตัดสินผมไม่เป็นไรผมเข้าใจดีว่าผมต้องโดนผมได้ยินว่าตอนนี้ผมกำลังดังในทวิตเตอร์เลยผมดังอีกแล้วผมเหนื่อยจังเลยกับความดังของผมโตโน่กล่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ